เรามาดูตัวอย่างที่2นะคะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที ไปทางขวาด้วยความเร่ง 20 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง หลังจากเวลาผ่านไป 10 วินาทีความเร็วของวัตถุมีค่าเท่าใด จากโจทย์เราสามารถรู้ได้ไหมว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้างคะ ตัวแรกเลยเขาบอกว่าอะไร วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 100 เมตรต่อวินาที แสดงว่าความเร็วต้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็คือ u ใช่ไหม มีหมวกไหม มีใช่ไหมคะ ก็คือ u เท่ากับ 100 เมตรต่อวินาทีนั่นเอง โจทย์กำหนดอะไรอีก ก็คือด้วยความเร่งนั่นเอง ก็คือ a เท่ากับ 20 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2 แล้วก็อะไรอีกคะ ก็คือเวลาเท่ากับ t เท่ากับ 10 วินาทีนั่นเอง แล้วเขาต้องการหาอะไรเอ่ย ต้องการหา หลังจากเวลาผ่านไป 10 วินาทีความเร็วของวัตถุมีค่าเท่าใด แสดงว่าหาอะไรคะ หาความเร็วปลายนั่นเองว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราดูจากสิ่งที่โจทย์กำหนดแล้ว แล้วก็สิ่งที่โจทย์ต้องการแล้ว ไม่มีตัวแปรอะไรคะ ไม่มีตัวแปร s นั่นเอง เราจะใช้สูตรไหนคะ ก็คือสูตรอะไรเอ่ย v เท่ากับ u บวกด้วย at นั่นเอง ซึ่ง v คือสิ่งที่เราต้องการหา u เป็นเท่าไหร่คะ u เป็น 100 เมตร ต่อวินาทีนั่นเอง บวกด้วยความเร่งเป็น 20 เมตร ต่อวินาทียกกำลังสอง ส่วนเวลาเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 10 วินาทีนั่นเอง เราก็จะได้เป็น 100 เมตรต่อวินาทีบวกด้วย 20 คูณด้วย 10 เป็นเท่าไหร่คะ 200 ใช่ไหมคะ แล้วก็เราตัดอะไรได้บ้าง ตัดวินาทีเนาะ สุดท้าย หน่วยตรงนี้จะเป็นเมตรต่อวินาที 100 บวกด้วย 200 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 300 เมตรต่อวินาทีนั่นเอง ดังนั้นเราจะตอบว่าอะไรคะ ความเร็วของวัตถุ มีค่า เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 300 เมตรต่อวินาทีนั่นเอง โอเค เสร็จแล้วนะ ข้อ 2เราไปทำข้อ 3 กันต่อเลยนะคะ ข้อ 3 เขาบอกว่าอะไรคะ ตัวอย่างที่ 3 เขาบอกว่า รถยนต์เคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่ง ไปในแนวเส้นตรงด้วยความเร่งคงที่ เมื่อแล่นไปได้ 500 เมตร รถยนต์มีความเร็วเป็น 100 เมตรต่อวินาที ความเร่งของรถยนต์มีค่าเท่าใด วิธีทำเขาบอกว่ารถยนต์แล่นจากอันไหนคะ รถยนต์เคลื่อนที่ออกจากจุดหยุดนิ่งใช่ไหม จุดหยุดนิ่งแสดงว่าความเร็วต้นมีค่าเป็น0นั่นเอง ก็ u เท่ากับ 0 แล้วก็อะไรอีก เคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่เมื่อแล่นไปได้ 500 เมตร แสดงว่า s ได้เป็นเท่าไหร่คะ 500 เมตรนั่นเอง แล้วก็มีความเร็วเป็นอะไรเอ่ย ความเร็วเป็น 100 เมตรต่อวินาที แสดงว่ามันเป็นความเร็วปลายใช่ไหมคะ เป็น 100 เมตรต่อวินาที เขาต้องการหาอะไรคะ ต้องการหาความเร่งนั่นเองว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ พอเราดูแล้ว สิ่งที่โจทย์กำหนดกับสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหานั้นไม่มีตัวแปรอะไรคะ ไม่มีตัวแปร t นั่นเองก็คือไม่มีตัวแปรของเวลานั่นเอง เราสามารถหาได้จากสูตรไหนคะ ถ้าไม่มีเวลาแล้วเราหาได้จากสูตรไหนคะ ก็คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกด้วย 2a as นั่นเอง ซึ่ง v กำลังสองเขาให้มาแล้วเป็นอะไรคะ เป็น 100 เมตรต่อวินาทีทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหม u เริ่มต้นเป็น 0 บวกด้วย 2 ความเร่งเป็นเท่าไหร่เอ่ย ความเร่งเป็น จิต ความเร่งคือสูตรที่ต้อง ความเร่งคืออะไรคะ ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหาใช่ไหม ส่วน s เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 500 เมตรนั่นเอง เราก็จะได้เป็น 100 ยกกำลังสองเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 10,000 นั่นเอง 10,000 เมตรต่อวินาที 2 คูณด้วย 500 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 1,000 เมตร แล้วก็คูณด้วยความเร่งอยู่ เราต้องการหาความเร่งเราก็ย้ายข้างก็จะได้เป็นความเร่งเท่ากับ 10,000 หารด้วยอะไรคะ 10,000 เมตรต่อวินาที อันนี้ยกกำลังสองถูกไหม ครูลืมเขียนใช่ไหมคะ เมื่อไรครูเขียนใหม่แล้วเนาะ ก็คือเมตรกำลังสองวินาทีกำลังสองหารด้วยอะไร หารด้วย 1อะไรคะ 1,000 เมตรนั่นเอง เราสามารถตัดอะไรได้ เมตรได้เนาะ อันนี้ก็เหลือเป็นอันนึง แล้วก็ตัดอะไรได้อีก 0 0 0 0 0 0 ก็เหลือเป็นความเร่งเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็คือ 10 10อะไร 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนั่นเอง แสดงว่า เวลาเราตอบเราจะตอบอะไรเอ่ย เราจะตอบยังไงคะ เราจะตอบว่า ดังนั้นอะไรเอ่ย ดังนั้นความเร่งของอะไรคะ ของรถยนต์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนั่นเอง โอเค เสร็จแล้วนะ ข้อที่ 3 เข้าใจกันไหมคะ ถ้าเข้าใจกันแล้วก็ไปข้อที่ 4 กันต่อเลยนะคะ